โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
กี่ต้นแล้วไอ้ต้นเนี่ย
ได้กี่ต้นแล้วอ่ะ โอ้ยไม่มี
ออกเตปลาไทยมาให้ให้
<laughs>
ท่านท่านทำไอ้ที่นั่งดูนั่งสมาธิใช่ไหมครับเนี่ย ที่ว่าเอาขาให้เอาขาไว้ข้างล่าง
โอ้โหบริการบริการ
แบบนี้นะ
บริการ
เอาเบาๆดี
มันต้องใช้ไม้สักที่ อัดท่อไม่แน่จริงเนี่ย ต้องใช้ไม้พยุง
ไม้อะไรฮะเนี่ย
เอาไม้พยุงมาทำดิ
อันนี้ไม้
ไม้ยาง
ไม้ยาง
อะโถเอ้ยไม้ยางไปทนอะไร ต้องเอาไม้พยุงไม้สัก
เก้าอี้น้อยใช่ไหมคะ
เก้าอี้น้อย เก้าอี้น้อย
พวกงานพวกญี่ปุ่นเขาจะมีพวกคนแก่ญี่ปุ่น
ยาวฟุตหนึ่ง
เขาจะมีเก้าอี้ติดติดตูดไว้เลยนะครับ คนแก่
นั่งปุ๊บก็ได้เลย
ไปก็นั่ง
นี่น้ำนี่ เอาสูงเดียวเวลา
ไปเลี้ยงยุงน้ำยุงลายเปล่า
ไม่หรอก
นี่ไงเขาใส่กันนั่นแล้วใส่ อ่าฮาเบตสมอพระ
ใส่ไป
ใส่ไป
อย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอคะ
โอ้ยนี่ไม้แดง
สวยมากตัวนี้
อันนี้เศษไม้
ไม้แดง นี่ไม้แดงเลย
ท่านจะลบคมอย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอคะ
ไม่ลบมันก็เสี้ยนสิ
งานปานีต
ได้ไม่ลบเขาก็เสี้ยนโอ้ไม้แผ่นนั้นก็ใช้เล่นนั่นนะ ไม้อะไรอ่ะไม้สักไอ้ไม้ยางอ่ะ
ไม้ขาวเนี่ย
ไม้ยาง ไม้ยางหรือไม้ไอ้ ไอ้สำฉา
มันเป็นขาวไม้เนื้ออ่อนครับ
จำฉาเปล่า
ผมมาทำไมชิงช้า
โอ้ชิงช้าโอ้ที่นั่งชิงช้า ท่านท่านจะทำตรงไหน
โอ้ยหนักนะเนี่ยโอ้ยต้องเชือกดีๆนะเนี่ย
ต้องไปดู
เชือกไม่ดีเดี๋ยวขาด
ที่ท่านทำไปแล้วมีอยู่ครับ อนซาทำท่านทำไปแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
โอ้
ดูไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูท่านเตรียมเชือกไว้แล้ว
โอ้ทำอยู่คนเดียวเนาะดีเหมือนกันเนาะ โอ้ยโอนซ่าคุณนะ เป็นตาเป็นตาโอนเว้ยเป็นตาโอนซ่าฮะโอ้ยโอนซ่าเว้ย นั่งได้สามคนคุณนะ สี่คนนะ โอนซ่าเบียดกันสี่คนกำลังอุ่นเลย
โอ้เชือกท่านปีนขึ้นไปถึงข้างบนเลยเหรอครับน่ะ
เอาเชือกปลาขึ้นไป
โอ้นึกว่าปีน
ปีนไม่ได้ว่ารังต่อเนี่ย นี่รังต่อ
โอ้
มันมันจะต่อจะ
โอ้ยเว้ยกระเดื่องเว้ย
ท่านครับเริ่มต่อมันอยู่ตรงนี้นานไหมครับ
ถามมันดูดิ จะอยู่นานไหมเฮ้ย ถามมันดู
ถ้าถ้าลูกมันโตแล้วก็หนีใช่ไหม
มันคงอาศัยไอ้พวกนี้เนี่ยอาศัย ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ไปสร้างใหม่กัน
ครับ
ได้ชีวิตมันด้วยชีวิตมันชาติหนึ่งมันก็รังเดียวแล้วก็ตาย
มันไม่ถึงกับตายหรอกคือนางพญายังอยู่เขาบอกว่าถ้านางพญาอยู่นี่มันจะ มันจะอยู่ได้เพราะนางพญา เขาเล่าให้ฟัง
ปีนี้บ้านลาด น้ำไม่ท่วมนี่ท่านจันกล้าบอกว่าเป็นเพราะต่อ
<laughs>
ต่ออยู่ที่เรือที่ผมพักกันข้างหลังเกือบติดดินเลย
โอ้ยน้ำเลยกลัวต่อ
น้ำถ้าต่ออย่างนี้แสดงว่าน้ำไม่ท่วมเพราะว่า
มันมอยมันมีมันเป็นอุตุ
นี่นี่
มันเป็นเป็นอุตุนิยมอุตุ อุตุนิวิทยา
ถ้าต่อจะทำรังมันต้องคำนวณแล้วใช่ไหมว่า
อ่าพวกนี้มันมีมันเก่งกว่าอุตุวิทยา
นี่มันทำสูงหน่อยเพราะว่า
อุตุต้องไปพึ่งมันนะ
ต่อสู้
<laughs> เออเอาอยู่คนเดียวไว้คนนี้ ดีเนาะทำอยู่คนเดียวก็ได้ไป ให้เห็นว่าเนี่ยนี่แหละมันจะต้องมี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหมดู เออดีนะโชว์อย่างนี้เลย
อธิบายให้รู้จำลองเข้าใจได้
อ่า ดี ได้
เปียกเขาเปียกเขาคงทำใจไม่ได้นะคะ
อ้าวทำไมก็บอกเขาบอกให้เขารู้ความหมายดิ มันก็โชว์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะ อ่าแตกแล้วโมก โมกแตกแล้วนี่ไง
เปียกเปียกมาฟังพ่อให้จัดเนี่ยจัดดอกไม้
อ่าเอาไว้อย่างนั้นไม่ต้องจัดใหม่หรอกก็โชว์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโชว์เหี่ยวๆงั้นน่ะ
บอกว่าไอ้ดอกไม้อะไม่ต้องเอาออกจัดงั้นอะ ว่าว่า จะได้โชว์ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เหี่ยวๆงั้นน่ะไม่ต้องจัดใหม่อ่ะ
ถ้าไม่บอกก็เอาออกแน่นอน ถ้าไม่บอกไปเนี่ยเขาต้องเอาออก
อ่า เราก็โชว์อย่างนั้นอ่ะเวลาเราเทศแล้วก็บอกอธิบายไปด้วยสิคนก็จะเข้าใจไม่ได้ก็บอกเขาก็แล้วกัน อธิบายบอกโอ๊ยทำไมดอกไม้เหี่ยวจังเลยบอกคนหนึ่งทักอีกคนหนึ่งก็บอกว่าก็เราก็ต้องดูสิว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนี่ยเราต้องการที่จะโชว์อย่างนี้นะเราก็มีนะอย่าว่าไอ้เหี่ยวๆไม่มี
มันโถมันโถ
โอ้โหมันโถ สั่งมาจากเมืองจีนนะเดี๋ยวนี้
มี มีข้าวต้มอย่างนี้มีผำนะคะ
ข้าวต้มหมดอันนี้เป็นอันนั้นทอดผำค่ะอันนี้เป็น ข้าว
โอ้โห
อันนี้อันนี้ซุปข้าวซุปซุปซุปผักค่ะ น้ำซุปผักค่ะพ่อ
อาหารที่นี่เนี่ย รับรองเลยอาหารที่นี่เนี่ย
ห่อห้าสิบ
มาทั้งกลิ่นทั้งสีเลยนะมาในนี้ มีทั้งกลิ่นมีทั้งสี มีทั้งเสียงด้วย เสียงซูซ่าซูซ่า <laughs> มีทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งเสียง มีทั้งรูป มีรูปเสียงกลิ่นรสพร้อมหมด โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่โอ้โห อะไรมะพร้าวเหรอนะ
ไม้ค่ะ
ฮะ หน่อไม้เหรอโอ้โห
หน่อไม้บ้านเรา ดองไว้ ที่ดองไว้
อ๋อดองไว้ดองเหรอ
ไม้ดองไว้
โอ้ยดูซะเนี่ย ก็ดีนะกินมันน้ำตาลไม่ฟอกดีนะ กินน้ำตาลฟอกมันจะดี โอ้ดูมะเขือกันดู ใส่ไปแข็งๆเลย
ต้องมาใส่ปลาจอมครับ
ใส่ประจอม มันไอ้ลูกขนาดนี้ก็ไปใส่ล้อประจอมมันใหญ่โหด เขาก็มากินเท่านั้นละลูกใหญ่ๆสิ เขาใส่ประจอมเขาใส่ลูกน้อยๆ เขาใส่ เออเขาใส่มะเขือคืนนะลูกน้อยๆมะเขือคืนมันนวลมันใหญ่เท่านี้หรอกมะเขือคืนนวลเท่านี้เท่านี้ มะเขือคืน โอ้ยนี่มาพักใส่ได้เนี่ยปลามาละพอด้วย มาพักใส่เนี่ย โอ้ยเนี่ยเอาไปเอาไปโชว์ไว้เฮ้ย มาพักใส่ได้เนี่ยธรรมดามันหน่วยจะปัดจะแปดตัวนี้มาพักใส่อ่ะ
ไม่ใช่ มะละมะละจีนนะครับ
ไม่ มาพักใส่เนี่ยแล้วละขี้นก
มะละลูกครึ่งจีนไทย
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยมาพักใส่มันตอนนี้แหละปอจะปอจะแปดตัวนี้แหละ
ไม่ใช่มะละขี้นก
ไม่ใช่มะละขี้นกเนี่ย เนี่ยมะละขี้นกของบ้านลาดเนี่ย
มะละขี้ไก่ ขี้แรงอ่ะเออมะละขี้แรง
โอ้ยเว้ย นกแรงมะละขี้นกแรง มะละขี้นกแรง โอ้ยนี่ข้าวเหลือเฟือ ข้าวเหลือเฟือ
นี่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อของแพงไม่ได้
ข้าวเหลือเฟือ โอ้ยข้าวเหลือเฟือกลิ่นหอมชึงเลย โอ้เนี่ยอาตมาตั้งแต่เด็ก ไปเปิดเอ ไปเปิดหม้อหม้อข้าวหม้อข้าวก็เราต้มเดือดๆแล้วก็จะไปตักเอาเนาะ
ระวังไฟ ระวังไฟ
เราจะไปตักเอาข้าวน้ำข้าวเราชอบแล้วก็มาใส่น้ำตาลกิน
ครับ
เด็กๆอ่ะ
ครับครับ
ผมไปเปิดพับโอ้โหมันเนี่ยเออพองเลย เนี่ยเนี่ยพองเลยเนี่ย เออเดี๋ยวนี้ก็ยังเออหายเกือบเกลี้ยงแล้ว
มีเทคนิคต้องเปิดเอียงไปฝั่งโน้นก่อนค่ะ
เกลี้ยงแล้วแต่ก่อนนี้มันเป็นเป็นแผลเป็นเลย
เขาต้องเปิดให้ให้มันเปิดให้เป็นฝั่งนู้น
เปิดไปฝั่งโน้นก่อนค่ะ
นั่นนะเด็กก็แม่เราเปิดเลย
ก่อน
เปิดเลย
เด็กนะ โอ้โห
โอ้
มันไอทวนใส่นี่พองเลย
ไอ้ก็เดียวกัน
แสดงว่า
เคยโดนเหมือนกันครับ
ตอนเป็นเด็ก หลายๆคนก็ต้องชอบกินน้ำข้าว
เออน้ำข้าว
ไม่ชอบ
เลยชอบเหรอ
ไม่ชอบ
เขากินไมโลวันเต็น
น้ำข้าวร้อนๆน้ำข้าวร้อนๆแล้วก็ข้าวกำลังสุกๆกำลังจะเด็ดๆสุกๆมันยัง
พวกนี้
ท่าน
ไม่สุกทีเดียว
เหนียว
อ่าแล้วก็เอามาใส่น้ำตาลกรุบๆเดียวโอ้โหกินต้องต้องตัก
ท่านกุศโลท่านกุศโล
ร้อนๆมันยังมันยังไม่สุกเขาต้องต้มต่อมันร้อนร้อนเต็มที่ไง
เราไม่ใส่น้ำตาล
โอ้ชอบกินอ่ะเด็ก
เพราะนั้นครับ ท่านกุศโลตั้งชื่อน้ำนี้ว่ากาแฟหมานะครับ
ก็เนี่ยเวลาจะนำข้าวไปใช่ไหมไอ้น้ำข้าวเรียกกาแฟหมา
อ๋อใครเขาตั้งมานานแล้วไม่ใช่ตอนกุศโลตั้ง กาแฟหมาก็เรียกมาตั้งนานแล้ว
ลูกของเจ้าเสือเนี่ย มันชื่อน้ำข้าว
น้ำข้าวนั่นน่ะ
ท่านเลยเรียกน้ำข้าวว่าเด็กหญิงกาแฟหมา
กาแฟหมาก็เป็นภาษารู้กันทั่วกาแฟหมา ตื่นเช้ามาก็
กาแฟหมา
พอเขาเอ่อลินน้ำข้าวใส่กระมังเดี๋ยวหมาก็มาแล้ว
ครับ
นี่ก็มากินจับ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 ทั้งนั้นน่ะกาแฟหมา โอ้เดี๋ยวไปดูเนี่ยโรงงานอะไรนั่นโอ้โห
เขา
โอ้มาสร้างอาณาจักรอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้เราไม่ได้มาสนานเนี่ยมันลอยสร้างอาณาจักรแล้วโอ้โหมโหฬาร ยังเฮ้ยยังอ่ะ
เขามาได้ใช้คะ
จะเอาสายยาง
พ่อสูบมาจาก
เขาสูบมาได้ใช้
ลอดท่อเลยค่ะ
สูบมาจากวัดบ่
ไปล้างบ่
ค่ะ จะเอาสายยางลอดท่อไปเอาน้ำตรงนู้น
จะตรงตรงปลายมัน
อ๋อไปดูดน้ำนู่น ไปดูดน้ำ
เอาท่อ
ที่นี่มีแต่คนหนุ่มๆอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหม
<laughs>
ท่อนี้ท่อนี้จะต่อใหม่ครับ จะต่อจากจากบ่อนี่แหละ จะทำจะปลูก ฟักทองที่นี่นะครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะสอดสอดท่อ
ต่อใต้ท่อ
สอดใส่ท่อเอาไปลิงก์กับปั๊มใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวดูตูบสมัยใหม่เนี่ย
กำลังเดินระบบ
อันนี้อันนี้ทำอะไรคะ
ตูบ
อันนี้เป็น
ตูบพวกชาวนา
ตูบอ่ะ
ตูบชาวนา
อ๋อ
ตูบสมัยใหม่
อันนี้ปลูกยุคใหม่
อืม
ตรงนี้อันไทยชาญบอกว่าจะปลูกพวกถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยค่ะลงใหม่
โอ้ยนี่เบี้ยอะไรนี่เบี้ยอะไร เบี้ยบึ้อวะ
แปลงใหม่จะปลูกฟักทองค่ะ
อันนี้ข้าวโพดครับข้าวโพดก็จะลงพรุ่งนี้เหมือนกันจะไปลงที่ริมมูลนะครับ
พันธุ์อะไรคะ พันธุ์อะไรคะ
เป็นสุวรรณ
อ่าสุวรรณเออไม่เออไม่ใช่แปซิฟิกแปซิฟิก
สุวรรณ
เจาะให้โอ้เนี่ยเจาะให้ คือว่าโชคดีแท้เว้ยต้นไม้พวกนี้
เอาบุญไปบุญมันเว้ย
<laughs> ต้นไม้ก็มีบุญเนาะ
เออ
นั่น โอ้ย
มันได้หญ้าก็ได้ไปด้วยนะ
<laughs> ให้หญ้าด้วย
ให้น้ำหญ้า
ให้น้ำหญ้าด้วยเนาะ
หูจักหมดละ เออหูจักหมดแล้วเราบอกว่าต้นเหม็น
ต้นเหม็นต้นเหม็น
มารถเมล์สายสามเหรอ
เนี่ยต้นเหม็นขิว กินเข้าไปนี่เหม็นขิวท้วนเลย
เราชอบค่ะเวลาทำลาบนี่อดไม่ได้กันเลย
<laughs> ไปหาเอาจากตนเอง คนงานไปหาเอาจากตนเองอ่ะ <laughs> โอ้
เดี๋ยวลงแล้วมั้งเนี่ย
ขึ้นแล้วอันนี้
สงสัยจะลง
ให้เขาทำก่อน ให้เขาทำ
อ้าวลงพ่อลงพ่อ
โอ้
เอ๊ะลำนี้มันมันเพิ่งมานี่นะคะ มันอยู่ข้างหน้า
อ๋อไม่ใช่ขวัญวิ่งมูลนี่แหมเรานึกว่าขวัญวิ่งมูลปะโท เอาขึ้นมามาลอกออกเนี่ยมันมีอยู่เก่า ปะโถหลอกเรา เออ ใช่ย้ายมาจากโน่นมานี่ นี่ยังไม่ได้ทำเลย โอ้เนี่ยมันแหกใหญ่ๆเลยเนี่ย ทำไมปล่อยมันแหกใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้นั่นน่ะ ไม่เท่าเดิมว่าแหกขึ้น โอ้ย ดึงมันเข้าดึงมันเข้าเร็ว ขันชะนอมัน
ทำไมข้างมันขาวอ่ะเออที่หลังมาเป็น
ไม้มันแห้ง
ขาวของมันเองหรือว่า
ไม้มันแห้ง
มันโดนแดดไง
ไม้มันแห้ง
ไอ้รังที่พยานนั่นก็เหมือนกันขาว
โดนแดด
เวลาคนโดนแดดทำไมดำ
โดนแดดจัด
ที่ไม้โดนแดดแต่ขาวคนโดนแดดทำไมมันดำอ่ะ
โดนแดดดำ โดนแดดดำ มีเมลานิน pigment ทำงาน
โอ้ลำนี้ขึ้นมาเป็นรูปทรงแล้ว
คือเก่า
ขึ้นมาเป็นรูปทรงเป็นรูปทรงแล้ว ยังเหลือแต่แอม อ่าได้โคกระดูกมาแล้วด้วยแอม
ช่างเรือรีบทำให้นะ
อ่าถ้าแอมก็ได้แล้วลำเรือ
ยิ่งมาทน ให้บอยคน ตายเลย
ลำลำหนึ่งเป็นล้านนะเนี่ยทำไปก็จะได้เป็นลำเป็นล้าน โอ้โหพวกเรา ทุ่มไป ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้คิดบัญชีเลย แต่คิดบัญชีแล้วมันเสียว
ทุ่มแล้วเรือหาย
<laughs> ทุ่มแล้วมันชิบหายทุ่มแล้วมันเรือหาย
พวกเรา ระวังเรือหาย
ไปคิดแล้วมันเรือหาย ไม่
ระวังเรือหายคือรักษาเรือไว้อย่าให้เรือหาย
ไม่คิด เออ อย่าให้ชิบหาย โมกับใครอ่ะ ฮะ โมกาโมกาเนมภูมิ โอ้โหมีตุ๊กตาเท่จังเลยเว้ย อืม โอ้โห
ถามหาตาแป้งเลยเหรอเนี่ยวันนี้
แล้วตกลงใครจะอ้วมวันนี้
<laughs> ไม่ต้องอุ้มนะวันนี้ไม่ต้องอุ้มนะ <laughs> ไม่ต้องใครอุ้มนะ ใช้หมดไม่ได้นะ ใช้แรงหมดไม่ได้นะ ไปได้แล้ว เดินได้แล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ ได้แล้ว
พอได้พอได้แต่ว่ามันจะเละเละตรงนั้นหน่อย
ฮะ
ได้ยังไงเนี่ยตรงนั้นน่ะ
มันมีที่เละ มันมีที่เละอยู่ครับเพราะนั้นมันมีที่เละครับเละเละ กลับกลับไปทางกลับไปทาง เรียบเรียบมูล มันมันมีที่เละอยู่ใช่ไหมครับ
ว่าจะ เอาขี้ตมออกมันเละตรงนั้นต่ำอยู่นั่นน่ะ
อ๋อครับ
น้ำยังท่วมอยู่เลย
น้ำท่วมน้ำยังไม่ออก
แต่ตรงนี้เริ่มแห้งแล้วแหละเลยเรือไปหน่อย
ได้ อ่าเรากลับหลังหันเลี้ยวซ้าย
อ่าเราออกไปทางนี้งั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ได้ ยังไม่เหนื่อยนะคนเก่ง
ยังไม่เหนื่อย อ่าไม่เหนื่อยหรอกโมเก่ง โมแข็งแรงไม่เหนื่อยหรอก
จามแล้ว หมดแรงนะ
โมโตขึ้นโมอยากเป็นกาดไหม ผมไม่มีแว่น
อ๋อกาดต้องใส่แว่นเหรอ โอ้โหกาดต้องมีแว่นเว้ย เออเขารู้เว้ย
อ๋อกาดผมเข้าใจแล้วแต่บริการต้องมีแว่นดำ
เออกาดต้องมีแว่นดำ
จะเข้าใจก็พูด
ใช่ กาดต้องมีแว่นดำ
วันนี้ผมไม่เอาแว่นมาผมก็เลยไม่ได้เป็นกาด โอ้พระพุทธเจ้า
โอ้โหสุดยอดเลย
รู้จักเลย เราเลยต้องอยู่ตามโมบอก
เยาวชนรุ่นใหม่
ตามเยอะด้วย
แนว เป็นทหารมาก่อน
กาดสั่งเราต้องเชื่อเขานะ กาดสั่ง
มันอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อเขานับด้วย
เป๊ะเลยนะเนี่ย ยอดเลย
<laughs>
ตอนผมโตอ่ะผมเป็นทหารมาก่อน
อ๋อแต่ผมโตผมเป็นทหารมาก่อนเอ๊ะคนนี้พูดยังไงวะ ตอนผมโตผมเป็นทหารมาก่อนเออพูดเข้าท่าเว้ย
แสดงว่าเขาพูดเขาอยู่ในอนาคต
ตอนผมโตผมเป็นทหารมาก่อน เขาเรียบเรียงไม่ถูก มาก่อนเนี่ยพอเป็นอนาคตเขาบอกมาก่อนก็อนาคตเขาบอกยังไม่มีภาษาอนาคต
แล้วตอนนี้เป็นอะไรครับ
ตอนนี้ได้เป็นเด็กชายโม
ตอนนี้ยังเป็นอะไรอยู่
ผมจะมาตอบคำถาม
ถามว่าจะมาถามหรือจะมาตอบ ผม เขาเขาคงเอาคำหลังของผมไปคิดอ่ะ ถ้าผมถามว่าจะมาตอบหรือมาถามนี่เอออาจจะเอาคำว่าถามอยู่ใน
ใช่ใช่คำว่าถามอะไร
ก็เอาคำท้าย เอาคำท้ายไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ
จะมาตอบคำถาม
ใช่เอาเอาคำท้ายอ่าไว้ให้เขา แล้วเขาก็จะเอาคำท้ายไปต่อเลย เอาเอาคำเอาคำท้ายไปเป็นคำตอบ อ่าจะเอาโล จะเอาโลกียะหรือเอาโลกุตระ เอาโลกุตระ เสร็จเลย นี่ โอ้โห คนชายนี่นั่งได้ห้าคนนะ
ทหารนั่งชิงช้าไหม อ่านั่งกับปู่ไหม
อ่าใครจะนั่งกับหลวงปู่มาเลย นั่งได้สามคนสบาย นี่ขึ้นแต่เดียนะ เข้ามาในในในเข้ามาข้างใน
เอาทหารถือดาบไหม
ไหนล่ะ
ดาบ
นี่ไง โอ้โห ถือดาบ
เอาดาบไว้หั่นผักใช่ไหม
เออใช้ได้ <laughs> ใช้ประโยชน์ดาบหับหับ
ใช้ดาบ ถางหญ้าใช่ไหม
<laughs> ให้รู้จักหน้าที่เนาะให้ทำงานไม่ใช่แค่ดาบไปฟันฟันคน
เออใช้ดาบฟันคนไหม นี่กากบาท
เออไม่ใช้ใช้ไม่ใช่ดาบฟันคน
ใช้ดาบนี่คำกบาท
ไม่เอา
ใช้ดาบไล่วัวไหม ไม่ไล่
เออดี ใช้ดาบหั่นผัก ใช้ดาบหั่นผัก
พ่อครูคะ ทำไมตุ๊กต้องมาเป็นครูด้วยคะ
จะไปตอบได้ไง
ถามแบบน้องโมบ้าง จริงๆจริงๆจริงๆตุ๊ก
<laughs>
คิดว่าจะไม่ทำอันนี้แล้วอะ อันนี้พอเด็กมันมาอยู่ด้วยในสุดตุ๊กลงลึกกับพวกเขามากทุกวันเนี้ย อันนี้มีเด็กมาอยู่ที่บ้าน สามคน
ก็ดีแล้วอ่ะ
แล้วก็
มันไม่เสียเปล่าง่ายเราก็จะได้
มีเด็ก
เอ่อร่างกายแรงงานเราไม่เสียเปล่า ทำประโยชน์ไปอย่างน้อยก็เลี้ยงคน
เขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ดูเลย
ถ้าเด็ก
ยืนอยู่
หนีไม่พ้นนะสามไม่ทำมาตั้งสิบปีแล้ว
ก็ไปวิไป
คิดว่าจะมาจะ
ไปสร้างวิบากมีความรู้เรื่องนี้ขึ้นมาทำไมล่ะ
มันก็
มันเรื่องของจิตนะนี่จิตวิทยานะคนเลี้ยงเด็กคน สอนเด็กคนอบรมเด็กถ้าไม่มีจิตวิทยาดีๆก็สอนเด็กเสียหมด ใต้เดินต่อ
เพราะว่า
ไม่รู้ เขาเขาเขาไม่เขาฉีดยามา
สองคนนั่งใช่ไหม
เจ็บเนื้อเจ็บตัวฉีดยา ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวัง
อาทิตย์หน้าได้แล้วเหรอ
พุ่มสิบปีไปเจอกันนะ
แล้วจันหน้าจันหน้าครบแล้วค่ะ
จันหน้าเจอกัน